เตี้ยเขายอมแพ้เขาไม่ไหวแล้วเขา หนีขึ้นมาเขาหนีขึ้นมาบนนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่โต๊ะของฝั่งเราลูก
ไป
อ่ะลงลงลงนะ
ไม่ได้ดูสิมัน
ลงนะ
ดูดู
ไม่ยอมลงอ่ะพี่หน่อย
มันไม่ยอมลงดูสิ
ดูมันสิ
ดูมันตั้งท่า
เป็นคนแบบนี้
พี่หน่อย
เป็นหมาแบบนี้กี่โมง
พี่หน่อยเยียวยาหน่อยครับ โอ้ย เหนื่อยมากเลยครับเล่นกับเต้าหู้เนี่ย พี่หน่อยช่วยบอกให้เขาลงไปหน่อยสิ
Up and down ไหม Up and down and one and two and three เอ้า up
เออ
and down
ชอบนะนั่นน่ะ
and two and three เอาข้างนี้มา
นี่คือแบบเพิ่งชกมวยเสร็จแล้วแบบว่าจับนอนไปจับไปนอนไปเลย
ไหนขึ้นไฟละ
เออเพิ่งเขาเพิ่งชกมวยเสร็จแล้วก็ต้องมา บีบนวดบีบนวดก่อนครับ
โอเคไหมเตี้ย
โอเคยังลูก
ต่อไหม
คู่แข่งไปแล้วนะ เพราะว่าหนูแพ้แล้วไง คู่แข่งเขาไปแล้ว
ยุ้มหัว
เออ
ยุ้มหัวเต้อะ
เออให้พี่หน่อยเป็นโค้ชให้เขาแล้วกัน ใช่ไหมเป็นโค้ชมวย
ถามว่าใส่ใจไหมดู
เขาไม่ใส่ใจอะไร
ใส่ใจ ล้างหน้าก่อนนะเตี้ย
ก็ อาเตี้ยลงได้แล้วลูก
ได้ไหม
ห่วงเหรอลูกเหรอห่วงนิดหน่อย ห่วงนิดหน่อย แต่ว่าพี่หน่อยก็ให้ก็ได้ เพราะว่าสนิทกัน อยู่แก๊งแง่งขิงเหมือนกัน
เราอยู่แก๊งแง่งขิงนะ เราไม่โกรธกันนะ
แง่งขิงรัน
โอเคไหม
ได้ดังได้
มองกล้องหน่อยสิคะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะ
เตี้ยและท่าของเขา